โอ้โอ้โอ้ น่าโอ้โหเดี๋ยวดิเฮ้ยมันต้องใช้งานไม่ได้สิวะแต่งปืนอะไรเนี่ยเฮ้ยสวัสดีครับผม LoveFPS ก็หลายช่องนะครับเวลาเล่นเกมแนว Call of Duty ที่แต่งปืนได้นะครับจะแต่งให้มันดูโหดนะครับแล้วก็ปืนเนี่ยจะดูน่าสนใจเล่นง่ายยิงง่ายแต่ไม่ใช่กับช่องเราครับช่องเราจะผมจะมาทำการแต่งปืน MP40 ให้มันเป็นปืนที่กวนตีนที่สุด <laughs> แล้วก็ curse มากที่สุดMuzzle เนี่ยผมจะใส่เป็น muzzle ผมใส่เป็นในนี้ดีกว่าลบ hip fire นี่เลยนี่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 หัวเล็กๆนี่ไม่เอาเจ้าแบบใหญ่ๆอ่ะ เออนี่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 ท้ายปืนผมอยากได้ สั้นๆไปเลยนี่นี่นี่ตอนนั้นเรามีอะไรนะเรามีเพิ่ม damage บวกระยะ damage ลบ hip fire ไปแล้วมาเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ผมจะใส่ต่อไปเนี่ย เราจะทำการ <laughs> ลบ Sprint to Fire <laughs> ลบ Sprint to Fire Speed นะครับ <laughs> ส่วน magazine นะครับผมจะใช้เป็นนี่ลบ5 recoil control <laughs> ลบ fire rate ลบ movement ลบ aim down sight เนี่ยบวกกระสุนเร็วบวก damage แน่ส่วนกระสุนนะครับผมจะใส่เป็นอะไรดี นี่กระสุนไฟเลยอันนี้ส่วนอันนี้ผมจะใส่เป็นนี่ลบ recoil control <laughs> นี่มันเชี่ยอะไรเนี่ย มัน ปืนที่เราจะเอาไปใช้กันนะ โอ้ยน่าเกลียดชิบหายเลยผมขอเล่นแค่2เกมแล้วกันผมก็รับความเกลียนของเกมนี้ <laughs> ของปืนนี้ไม่ไหวแล้ว
Round one, fight!
มันยังฆ่าได้อยู่ <laughs> โอ้ยเป็นปืนที่โอ้ เมื่อกี้เขาอยู่ด้านข้างผมแต่ผมอยากรู้ว่าตรงนั้นมีคนไหม <laughs> โอ้โห น่าเกลียดชิบหายเลยน่าเกลียดโอ้ปืนนี้ไม่ต้องพูดนะว่าจะไปเล่นใน warzone ไหม ไม่แน่ โอ้โอ้ น่าเดี๋ยวดิเฮ้ย มันต้องใช้งานไม่ได้สิวะกูแต่งปืนอะไรเนี่ยเฮ้ย ผมจะไปดูเอว่ามีคนไหม มัน ทำไมมันยังใช้การได้ มันควรจะใช้งานไม่ได้ดิดูดิ มันเหมือนไม่มี recoil อะเดี๋ยวผมไปหาที่เล็งนิ่งๆก่อน ถ้ายิงอย่างนี้อะ อะไรวะอ้าวนี่สรุปผมแต่งปืนที่ยิงง่ายที่สุดนะเปลี่ยนชื่อคลิปดีไหม นั่นโอ้โหมันกลายเป็นปืนดีดขึ้นหัวทุกคน เฮ้ย ไม่เอาดิ เมื่อกี้เห็นอะไรไหมเมื่อกี้เห็นอะไรไหมผมจะทำการวิ่งตามเข้าไปนะครับ hip fire มันยังดีเลยอ่ะ เฮ้ย ปืนบ้าอะไรเนี่ยเชี่ยเฮ้ยมันดีเกินไปละ Vanguard มึงสนับสนุนความ curse เหรอ ดูดิ ไอ้เหี้ยปืนมันเหี้ยมากเลยอ่ะคือดูสภาพปืนดิทุกคนมันยิงออกได้ด้วยเหรอ เนี่ย Discord ผมลืมปิดโทษ โอ้ย โอ้ <laughs> hip fire มันยังดูโกงอยู่อะหรือเปล่าหรือ hip fire เกมนี้เป็นงี้อยู่แล้ว โอ้ คุมไม่อยู่อะ ดู hip fire มันดิ hip fire มันเหี้ยมากเลยอะ hip fire มัน เฮ้ย มันกลายเป็นว่าไอ้ปืนที่ผมแต่งเนี่ยกล้องเล็งเว้ยแม่งไม่จำเป็นชิบหายละกล้องเล็งไม่จำเป็นแต่ความแม่นต้องจำเป็นอยู่นะครับ หรือเปล่าวะ ดูดิยิงโดนหัวด้วย <laughs> ปืนเชี่ย hip fire มันดีเกินเว้ยเดี๋ยวผมดูก่อนผมใส่อะไรผิด เอาให้แม่งยิงไม่ต้องเล็งเลย <laughs> เอาให้ยิงแบบยิงเล็งหน้ารำคาญไปเลยนี่เดี๋ยวไปดูกัน ทำไมรู้สึกมันไม่หลุดจากความเป็น World War II เฮ้ยไม่หรอกจริงๆมันหลุดนานแล้วไปหาห้องยิงกัน โอ้ปืน <laughs> ดูปืนดิไอ้เหี้ยปืนน่าเกลียดมาก
Round 2, fight.
มันน่าเกลียด <laughs> มันน่าเกลียดมากเลย ไอ้เหี้ยคือปืนมันน่าเกลียดมากทุกคน hip fire เอาแล้วกันเนี่ยเราใส่ลบ hip fire มาเราก็ต้อง hip fire เอา ใส่ลบ hip fire เราก็ต้อง hip fire ดิวะ ยังโดนอีกวะ เดี๋ยวหนึ่งนะ reload ทุกคน โอ้ไอ้นี่คือ hip fire มันเหี้ยมากเว้ยทุกคนดูดิคือผมวิ่ง hip fire แล้วเนี่ยเดี๋ยวเดิน hip fire อะ ไอ้เหี้ยเดิน hip fire โอ้ยแม่งถ้าคนที่อยู่ในห้องนี้นะครับแล้วมาดูคลิปนี้ผมขอโทษ <laughs> ผมขอโทษแบบสุดๆ โอเคอันเนี้ยขอเป็นปืนสุดท้ายแล้วนะ
Final round, fight.
เฮ้ยคนมันยึดแต่ละมุมไว้เลยเหรอ ใช่คนมันยึดแต่ละมุมไว้เลยอะ เดี๋ยวกูแต่งไม่ให้มันยิบไฟได้ โอ้กระสุนหมดแป๊บนึงนะแหวะ หมาเสียงหมากูเกลียดหมา แหวะ reload แป๊บหมาคงยังไม่มาเนาะไม่อยู่ละ โอ้น่าจะตายแล้วโอเค ชิบหายเอ้า โอ้ชิบ โอ้ มันอะไรเนี่ย โอ้ยอยู่หลังผมโอ้ย ทำไมมันกลายมาเกิดหลังกันอย่างเงี้ยเอามันมีจุด spawn แล้วเหรอดูดิคือมันให้มาเกิดหลังกันอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันกาดไม่เอาดิมันกาดมันให้มาเกิดหลังกันเมื่อกี้ เนี่ยเมื่อกี้มันให้มาเกิดกันตรงเนี้ยแบบ 3-4 คนเมื่อกี้ติดกันเลยอ่ะ เดี๋ยวผมลืมพูดเรื่องปืนปืนมันกลายเป็นคุม recoil ง่ายอ่ะ ปืนมันกลายเป็นคุม recoil พอได้อ่ะแปลกว่ะ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ